มาดูการทำงานของ ตัวแปลงสำหรับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สำหรับงานติดตั้ง ที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนะครับ เหตุผลที่ต้องมีนะครับ คือเวลาพวงมาลัยไฟฟ้าเราจะได้ยินอยู่เสมอว่าวิ่งเร็วแล้วรถจะล่อนนะครับ อาการรถล่อนนี้ก็คือ แก้ไขได้ โดยการใช้ตัวแปลงนะครับ ตัวแปลงนี้จะทำหน้าที่ ป้อนสัญญาณความเร็ว ให้กับ พวงมาลัยไฟฟ้าอ่า มันจะมีผลคือว่าเราจะรู้สึกว่าเวลาเรา รถวิ่งเร็วขึ้นพวงมาลัยมันจะมีความหนืดความหนักเพื่อไม่ให้มันไวเกินไปนะครับยิ่งไวยิ่งต้อง พวงมาลัยยิ่งต้องหนักขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับมาดูการทำงานกันครับ สถานะเริ่มต้นตอนนี้นะครับ จากเครื่องวัดนะครับ ดูค่าที่กิโลเมตรนะครับ กิโลเมตรตอนนี้คือ สถานะรถ อยู่กับที่นะครับ พวงมาลัย จะมีค่าที่ว่าเบา เวลาเราปรับจะรู้สึกว่ามันเบานะครับ เบาในที่นี้คือเบาสุดนะครับ หมุนมือหมุนได้สบายนะครับ แล้วในขณะที่รถมีความเร็วขึ้นนะครับเมื่อรถวิ่งนะครับอันนี้คือ จำลองต่อ จากเรือนไมล์เลยนะครับใช้ ตัวกำเนิดสัญญาณเพื่อจำลองสัญญาณจาก ความเร็วรถยนต์นะครับ เมื่อเรา อันนี้จำลองรถวิ่งนะครับ สมมุติว่าเราวิ่งที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ค่าที่ตัวนี้ ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามที่เรา รถวิ่งนะครับ ความเร็วขนาดนี้นะครับเมื่อมา ทดสอบหมุนที่ตัวนี้นะครับ จะรู้สึกว่ามันหนักขึ้นนะครับ หนักขึ้นหนืดขึ้น เยอะเลยนะครับ ความหนืดตัวนี้ ปรับเปลี่ยนไปตามความเร็วนะครับ เร็วมากก็หนืดมากนะครับ เราลองหมุนใหม่นะครับอันนี้ก็ประมาณกลางๆนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ สามารถทำงานได้นะครับ ตามนี้นะครับ